ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจากราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรืออาจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม ปี 2566 สำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ สิงห์ก็คือเกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 15 นะคะ 15 กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์คะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ เดี๋ยวอาจารย์จะสับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบตามตำแหน่ง 12 จากราศีนะ ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันดูสิคะว่าดวงชะตาของคุณปลายปีนี้ทิศทางเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มนะ 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของท่านใด หากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะลึกกับแนวทางปัญหาต่างๆ ในช่วงปี 2567 ตามจากราศีในแต่ละเดือนเกิด สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ รวมทั้งท่านที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่าย ใช้งานได้ทันทีก็สอบถามมาได้เช่นกันนะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เป็นการทำนายด้วยพลังบวก ให้คำแนะนำผ่านไพ่บางทีเราดูดวงมาเยอะเนาะเราก็อยากรู้นะคะว่าในแต่ละตำแหน่งของไพ่นั้นมันมีความหมายแบบไหนอย่างไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะ หน้าไพ่ของไพ่ราศีสิงห์อาจารย์เลือกเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีสิงห์คะดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรคะสิงห์ต้องบอกกันนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ ไฟก็ทำให้คุณมีอารมณ์ใจร้อน โกรธง่ายหายโกรธเร็ว อาจจะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็เป็นคนค่อนข้างไวด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิงห์ก็จะเป็นเรื่องของ ใจร้อนโกรธง่ายหายโกรธเร็วเนาะแล้วก็ไพ่ประจำราศีสิงห์คือไพ่ Strength นั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ย จะมีในเรื่องของการเป็นความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ มีความโดดเด่นทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ นี่คือตัวชะตาของคุณและนี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมเดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยนะ เริ่มนะคะ เราจะทายจากตำแหน่งที่ 1 ก่อนละกันนะคะดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมค่ะ เริ่มจากตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 คือตัวตนนะคะ1ถึง6 7ถึง12ตำแหน่งที่ 1 ตัวตนเป็น The Devil เรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่ในเรื่องของการงานหรือการกระทำจะได้รับโอกาสพิเศษอะไรบางอย่าง หรือไม่ใครหยิบยื่นในสิ่งที่เราปรารถนาที่เรารอคอย เรียกได้ว่าล็อกสเปคเรื่องใดสำเร็จเรื่องนั้นละค่ะ อะไรที่เราปรารถนาอะไรที่เราต้องการในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ล็อกสเปคแน่นๆเลยนะคะ คุณจะได้ตามนั้น โฟกัสแรงๆค่ะ ความสำเร็จมาแล้ว Devil คือความสำเร็จ แต่ต้องระวังเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะกลลวงอะไรต่างๆ ก็ต้องระวังอย่าไปโลภมาก เอาพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจเรื่องของการงานเน้นๆเลยนะคะ เพราะตำแหน่งการงานดูแล้วแนวโน้มดีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า Devil เนี่ยเขาส่งผลอะไรบ้าง ในเรื่องของความสำเร็จของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีสิงคะ ชาวราศีสิงห์คะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำคุณได้ไพ่10ถ้วย10ถ้วยคือเรื่องความสุข10ถ้วยคือเรื่องของความสำเร็จการงานมีทิศทางที่ดีมีอะไรบางอย่างเกิดความลงตัวได้รับการต้อนรับได้รับการสนับสนุนมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีคนคอยช่วยเหลือ support ชัดเจนในการตัดสินใจมั่นใจตัวเองการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราขยับเขยื้อนปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามที่เรากำลังกระทำอยู่ดวงจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีใครกำลังรอเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานที่ทำอยู่แนวโน้มจะมีข่าวดีอาจจะหมายถึงการโยกย้ายการเดินทางไกลการเดินทางไปต่างจังหวัดการเดินทางไปต่างประเทศเรียกได้ว่า Temperance คือไพ่เดินทางไพ่ปรับเปลี่ยนไพ่ปรับสมดุลอะไรก็ตามที่เราจดจดจ้องจ้องอยู่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโฟกัสแรงๆค่ะโฟกัสเยอะๆนะการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าดวงชะตาเรื่องการงานการกระทำดวงเปิดทางจะมีเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเราดูเรื่องของการเงินกันหน่อยค่ะทิศทางเป็นอย่างไรตำแหน่งการเงินรายรับรายได้คุณได้ไพ่1ถ้วย1ก็คือการเริ่มต้นถ้วยคือโอกาสแสดงว่าชาวราศีสิงห์คะครึ่งเดือนหลังเนี่ยธันวาคมคุณจะรับโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามาเป็นรายรับที่เรารอคอยเป็นสิ่งที่เราปรารถนาและก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขด้วยเหมือนกับเรารอมานานแล้วคุณก็ได้เงินก้อนนี้มาแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นเงินค่าโบนัสค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าหรือเป็นค่าแนะนำในเรื่องต่างๆเป็นโอกาสที่มีผู้หยิบยื่นให้ในเรื่องของการเงินเรียกได้ว่าการเงินจะมีทิศทางที่ดีได้รับโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างแต่ต้องรอบคอบเรื่องของเงื่อนไขสัญญาเอกสารหน่อยนะคะดูดีๆนะคะว่าในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยเราชัดเจนแล้วหรือยังดูให้รอบคอบในเรื่องของผลประโยชน์หรือข้อตกลงต่างๆให้มันรัดกุมค่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานการณ์ด้านการเงินนะคะเรียกได้ว่าเงินจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีล็อกสเปซดีๆค่ะหรืออาจจะหมายถึงว่ามีเรื่องของลาภลอยโชคลาภการเงินอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้นะคะสิงห์จะมีดวงโชคการเงินค่ะเงินจะเปลี่ยนมือเงินจะมีเข้ามาในปลายปีนี้นะเรียกได้ว่ามีลาภลอยหรือลาภการเงินบางอย่างแต่เราดูแล้วมันมีเข้ามาแต่ก็ดูกังวลใจนะเนอะอาจจะเป็นลาภลอยที่หรือการเงินที่ไม่โดดเด่นมากก็บริหารจัดการดีหน่อยละกันค่ะดวงชะตาโดยรวมเรื่องการเงินแนวโน้มดีนะมีทิศทางที่ดีได้รับโอกาสที่ดีด้านการเงินพบช่องทางลู่ทางอะไรบางอย่างในการสร้างรายรับหรือมีรายได้เสริมเพิ่มเติมในช่วงปลายปีนี้มีจุดเปลี่ยนแปลงบางอย่างด้านสถานการณ์ด้านการเงินหรือมีลาภลอยด้านการเงินขึ้นจากการเดินทางการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวเรียกได้ว่ารัดกุมเรื่องเอกสารต่างๆหน่อยละกันค่ะต่อไปเรามาเรื่องของความรักคนมีคู่ตำแหน่งที่7ปัตตานีคุณได้ไพ่9ไหมคะช่วงนี้อาจจะมีอะไรหลายอย่างของเราคนรักจะต้องทำร่วมกันวางแผนจัดสรรดีๆนะคะเพราะบางทีมันเหมือนคุณสับสนวุ่นวายใจไม่รู้จะทำอะไรก่อนหนึ่งก่อนหลังนะคะเพราะบางทีมันอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำมันหลายอย่างมากมายก็ดูดีๆนะคะเปิดใจคุยกันเยอะๆเพื่อวางแผนกับทุกๆเรื่องที่เรากำลังกระทำอยู่ร่วมกันกับคนรักเพื่อให้มันชัดเจนให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะจะได้มีทิศทางที่ดีขึ้นคุยกันเยอะๆค่ะคนโสดค่ะ10ดาบมามันเหมือนกับว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ของความสัมพันธ์กับใครบางคน หากว่าเราคุยคุยอยู่ก็จะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มองได้สองมุมนะคะ อาจจะหมายถึงการจบความสัมพันธ์และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรืออาจจะหมายถึงการตกลงพูดคุยกันจากสถานะความสัมพันธ์เหล่านั้น กลายเป็นคนรักหรือคนที่เรารอคอยเป็นคนที่เราชอบพอใจกัน หรือคุยกันเรื่องข้อตกลงเกิดขึ้นได้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความลุ่มหลงหน่อยนะ ช่วงนี้มันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาระวังความลุ่มหลงระวังอารมณ์ความใจร้อนที่อาจจะแสดงออกต่อกันหน่อยละกันนะคะ สิงห์นะ อย่าใจร้อนละกันค่ะช่วงนี้ใจเย็นๆหน่อยนะคะ จะทำอะไรก็ตามนะคะ ระวังความกระทบกระทั่งกันระหว่างคนที่เราคุยคุยอยู่ หรือคนที่กำลังจะเข้ามานะใจเย็นๆค่ะ ยึดถือความถูกต้องละกันเนาะความรักคนมีคู่กับคนโสดไม่ค่อยได้เด่นเท่าไหร่นะ แต่ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็ได้นะ ต่อไปมาดูเรื่องสุขภาพร่างกายสิ่งที่ควรระมัดระวังอารมณ์เลยค่ะสิงห์คะอารมณ์ความใจร้อนนะช่วงนี้มีความใจร้อนหงุดหงิดเนาะอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราไม่ได้ดั่งใจเรา มันมีความอารมณ์หงุดหงิดความปรารถนาความต้องการอยากได้นั่นได้นี่แล้วยังไม่ได้ยังไม่ลงตัวใจเย็นๆหน่อยละกันค่ะจัดลำดับว่าเราต้องทำอย่างไร จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาแต่โชคลาภเข้ามาก็เหมือนว่า มันได้แต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่มันมีการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าเงินโชคลาภเนี่ยมาแล้วก็มีช่องทางที่มันรอจ่ายอยู่อะเหมือนก็ได้มาแล้วก็ต้องไปจัดการเรื่องของปัญหาที่เราตกลงไว้ มีเงินก้อนมาคือคุณจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างมานะคะ สิงห์แต่พอได้เงินมาปุ๊บเหมือนคุณก็ต้องเอาไปจ่ายในเรื่องของนิติกรรมสัญญาข้อกฎหมายข้อตกลงที่เรารับปากที่เราไปติดไปยืมใครเขาไว้ปลายปีนี้เหมือนคุณจะได้เงินก้อนมาใช้จ่ายมาคืนเขาอะใครที่กำลังจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะอาจารย์มองว่ามีแนวโน้มที่ดีนะคุณจะได้เคลียร์ตรงนี้ได้นะคะ เหมือนเงินผ่านมืออะไม่ได้เอามาใช้จ่ายอะไร แต่ก็ยังดีค่ะที่จะมีเงินเข้ามานะ เพื่อให้เราประคับประคองสถานการณ์ต่างๆจะเดินทางเกิดขึ้นเนาะปรับเปลี่ยนให้เกิดการสมดุลในทุกเรื่องทั้งเรื่องของการงานและการเงินแนวโน้มปลายปีนี้แนวโน้มลงตัว เงินมีเข้ามาแต่ก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายออกนะ เป็นเรื่องของข้อตกลงที่เราไปพูดไปคุยไปทำสัญญาไว้พวกหนี้สินต่างๆค่ะเนาะแต่ถ้าใครไม่มีก็อาจจะหมายถึงว่าไปใช้จ่ายอะไรบางอย่างในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินก็ได้นะคะ ซื้อทรัพย์สินหรือว่าไปเพิ่มเติมเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือได้มาก็ไปต่อยอดก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่าไม่ได้ถือไว้แบบในมือแต่มีเรื่องของการจ่ายออกเกิดขึ้นนะคะ เงินมาแต่ก็จ่ายออกนะทีนี้การเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ขอให้ยึดหลักการทำสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้นะคะ สิงห์วางแผนดีๆค่ะ มีคนช่วยเหลือรอคุณอยู่เรียกได้ว่าดวงชะตาค่อนข้างเปิดทางเหมือนกันนะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะ เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภและความรักค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปนะคะ ให้คนที่คุณรักและกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ